ในที่สุดไมค์ Condenser ที่รอคอยก็มาสักทีนะครับ ตัวนี้คือ Saramonic SRMV 7000 นะครับ เป็นไมค์ Condenser แบบ Multi-Pattern นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ในการทำไลฟ์แบบคนเดียว 2 คน 3 คน หลายคนเป็นหมู่คณะได้หมดนะครับ จะเอาไว้cast เกมอัดเสียง voice over หรือเอาไว้แบบเล่นดนตรีก็ได้เสียงที่เพราะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำความรู้จักกับไมค์ Saramonic SRMV 7000 แล้วก็ลองใช้งานกันด้วยครับ Saramonic SRMV 7000 นะครับ เป็นไมค์ Condenser แบบ Multi-Pattern USB บวก XLR Stereo 5 pin นะครับ เสียงดีแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเยอะมาก ๆ พอเห็น Saramonic ออกไมค์ Saramonic SRMV 7000 ที่เป็น Multi-Pattern เนี่ย ผมรีบดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง พอเห็นว่า เฮ้ย ฟังก์ชันดีมากนี่หว่า ครบทุกอย่างที่ต้องการเลยขอให้ทาง DigitalSTM เนี่ย ช่วยส่งมาให้ลองใช้งานหน่อย ปรากฏว่า เฮ้ย เสียงดีมากนะครับ เลยเอาไว้ใช้งานอีกตัวหนึ่งเลย ถามว่าไมค์ Saramonic SRMV 7000 ดียังไงนะครับ เรามาว่ากันเป็นข้อ ๆ เลย เริ่มจากตัวไมค์ Saramonic SRMV 7000 เนี่ย เป็นไมค์แบบ Condenser ในสเปคเนี่ยไม่ระบุขนาดของแคปซูลไดอะแฟมนะครับ คาดว่าน่าจะไม่ถึง 1 นิ้ว แต่ว่าไม่เล็กแน่นอนนะครับ ไมค์แบบ Condenser เนี่ยมันจะได้ความไวรายละเอียดสูง Dynamic Range กว้างนะครับ แล้วก็มีค่า SPL สูงด้วยนะฮะ เหมาะกับงานบันทึกเสียงที่ต้องการคุณภาพสูง ๆ ได้ดี ไมค์ Saramonic SRMV 7000 นะครับ สามารถรองรับทิศทางของเสียงได้ถึง 4 รูปแบบด้วยกัน ก็คือ Cardioid นะครับ เสียงมาจากด้านหน้า Omnidirectional รอบทิศทางนะครับ เป็นสเตอริโอแบบซ้ายขวานะครับ แล้วก็ Bidirectional ด้านหน้าหลังนะฮะ ไม่ว่าจะการทำไลฟ์ cast เกม รายการแบบคุย 2 คนซ้ายขวาหรือหน้าหลัง หรือคุยรอบแบบทิศทางตัวไมค์ก็รองรับได้หมดเลย เราสามารถต่อออก USB-C เข้าคอมโดยตรงได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะสามารถใช้ไมค์ Saramonic SRMV 7000 เนี่ยในการทำไลฟ์หรือการทำ cast เกมโดยตรงผ่านคอมพิวเตอร์ได้ หรือจะต่อออก XLR 5 pin ไป Sound Recorder หรือ Mixer ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีสาย XLR แบบ Stereo มาให้ด้วย สามารถปรับระดับเสียงผ่าน Gain Control ได้ 4 ระดับนะครับ คือ 0 10 20 30 dB สามารถตัดเสียงความถี่ต่ำที่เป็น low cut นะครับที่ 150 Hz ได้ สามารถเสียบหูฟังที่ตัวไมค์ได้เลยเพื่อตรวจสอบเสียงนะครับ โดยใช้แจ็คขนาด 3.5 มิล มีขาตั้งและ pop filter เนี่ยป้องกันเสียงลมมาพร้อมนะครับ ตามสเปค Saramonic SRMV 7000 เนี่ยมีช่วงรองรับการทำงานของเสียงนะครับ ตั้งแต่ 20 Hz ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถือว่ากว้างมาก ๆ นะครับ ที่ความไวลบ 36 dB ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ มี Signal and Noise Ratio อยู่ที่ 114 dB ถึงว่าไวนะครับ แล้วก็มี bitrate อยู่ที่ 16 หรือ 24 บิต น้ำหนักตัวไมค์เนี่ยอยู่ที่ 1.2 กิโลกรัม ที่ผมอยากได้ตัวไมค์ Condenser แบบ Multi-Pattern นะครับ อย่าง Saramonic SR-MV 7000 เนี่ย เพราะว่าเวลาที่เราทำ voice over นะครับ มันจะได้เสียงที่มีความชัดเจนมากกว่า สำคัญคือเวลาทำไลฟ์นะครับ บางทีเนี่ยเรานั่งกันหลายๆคนนะครับ ไมค์อย่าง Saramonic SR-MV 7000 มันสามารถรับเสียงได้รอบด้านเลย แล้วก็มีความไวสูงนะครับทำให้ได้เสียงมันชัดเจน ผมเอาไมค์ Saramonic SR-MV 7000 เนี่ยมาสำหรับการอัดเสียงพูดสำหรับการทำ voice over นะครับ แล้วเวลาทำไลฟ์แบบต้องพูดหลายๆคนเนี่ย ก็จะใช้งานไมค์ Condenser ตัวนี้ได้ดีนะครับ บางคนอาจจะใช้ในการ cast เกมเล่นดนตรี หรือบางครั้งเนี่ยเอาไว้อัดเสียงพวกบรรยากาศ ambient นะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานหลาย ๆ แบบกัน ลองเสียงพูดกันก่อนนะครับ ผมจะลองใช้ระดับเสียงที่ 0 dB pattern อยู่ที่ด้านหน้านะครับ เป็น cardioid การใช้ไมค์อย่างแบบ wireless นะครับ พอหลาย ๆ ตัวปุ๊บเนี่ย เสียงมันจะเกิดการก้องนะครับ มันจะตีกันนะครับ เพราะว่ามันมีการหน่วงสัญญาณ ส่วนไมค์แบบ shotgun เนี่ยบางทีมันก็ตั้งยากนะครับ ไมค์ประเภทนี้เนี่ยมันเลยให้ความสะดวกมากกว่า เสียงพูดเนี่ยมีความชัดเจนมากนะครับ รายละเอียดยิบๆมาเลยนะฮะ ดีที่มี pop shield มาด้วย ไม่งั้นเสียงลมจากปากปะทะไมค์เยอะแน่นอน ปลายเสียงแหลมเนี่ยดีมากๆ เสียงทุ้มก็ใช้ได้เลยนะครับ ใช้อัดเสียงคนเป็นต้นฉบับไม่มีปัญหาแน่ๆนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่เราจะไปปรับแต่งละ เดี๋ยวลองทดสอบแบบพูด 2 คนบ้างนะครับ เลียนแบบการทำไลฟ์ สวัสดีครับ วันนี้นะ เราพักเรื่องกล้องมาเรื่องที่กับกำลังฮิตกันมากก็เรื่องของการ cast เกมนะครับวันนี้เลยชวนคุณโอ๊ตนะครับ เจ้าของช่องแมวน้ำเล่นเกม ซึ่งมีคน follow ประมาณ 5 ล้านกว่าคนแล้วนะครับ ตอนนี้
โอ้โห บวกเข้าไป
เยอะมากโคตรเวอร์เลย ถามโอ๊ตหน่อยว่าทำไมอยู่ดีมาทำช่องแมวน้ำเล่นเกม
ครับก็เราเล่นเกมอยู่แล้วแล้วก็ไลฟ์ผมทำงานที่เนี่ยผมก็ live stream เป็นผมก็เลยอ่ะไหนๆเราก็เล่นเกมอยู่แล้วกลับบ้านไปเราไม่มีอะไรทำก็เลยคิดว่าถ้ามันว่างเนี่ยเราก็ลอง
ว่างไม่ทำงาน
ทำ
ดูอย่างอื่นวิธีการเกรดสีนั่งเล่นเกม
อื ม <laughs> อย่าไปพูดสิ <laughs> ก็เลย <laughs> กลับบ้านไปว่างๆก็เลยอ่ะลองเล่นโหเสียงหลงเลย
<laughs>
<laughs> ก็เลยลองเล่นเกมดูแล้วก็ stream ไปเผื่อว่าอนาคตเนี่ยเราจะแบบมีรายได้จากทางนี้บ้างโดยที่มันก็ไม่ได้ไปกระทบกับเรื่องงานเพราะเราทำตอนที่อยู่บ้านแล้วครับ
แล้วเมียไม่ว่าเล่นเกมทั้งวัน
ไม่ว่าเมื่อวานก็นั่งข้างๆผมดูผมเล่นเลย
เหรอคุ้มเปล่าว่ามีสาวๆมาเล่นด้วยป่ะ
ใช่ ไม่มีโอ้มีผมก็ไม่ได้สนใจแล้วผมก็ ยิงอย่างเดียว
<laughs> ยิงอะไร
<laughs> ยิงคนไงยิงในเกม
อ๋อยิงแกเรียกว่ายิงสาว แล้วตอนนี้ช่องมี6ล้านคนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้5 ล้าน
5 ล้านพอดีช่วงแวบเดียวมันงอกมาอีกล้านคน
อ๋อ
โอ้โหแม่งโคตรโคตรเวอร์เลย
เวอร์เลย
<laughs> แล้ววางแผนเรื่องสปอนเซอร์ไว้ยัง
ก็จริงๆคือ ถ้ามีเข้ามาผมก็รับหมดอะยกเว้นแค่อย่างเดียวคือพวกพนันออนไลน์กับพวกเว็บโป้อะไรเงี้ยผมไม่รับ
ผมไม่รับ แต่ผมรับลิงก์แต่ผมไม่รับโฆษณา
ผม ใช่ถ้าส่งรหัสมาก็ได้บ้าบอคอแตก ไม่มี
<laughs> แล้วอยากได้สินค้าไหนเข้าในรายการ
ไม่นี่ไงนี่ใบอย่างเงี้ยผมก็อยากได้
Saramonic SRMV 7000 เสียงดี
ใช่ ดีมากผมไม่รู้หรอกว่าดีแค่ไหนเพราะผมยังไม่ได้ไปลอง มันต้องเป็นของผมก่อนผมถึงจะรู้
<laughs> โอเค ไมค์ Saramonic SRMV 7000 เนี่ยมีความไวเสียงสูงมากนะครับ ถ้านั่งอยู่ไกลจากไมค์เนี่ยเราสามารถจะเพิ่ม dB ได้นะครับ แต่ว่า noise มันจะตามมาด้วย แนะนำให้เปิด low cut ช่วยนะครับ จะสามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีเลย สุดท้ายเรามาลองอัดเสียงร้องกับเสียงดนตรีกันนะครับ เดี๋ยวผมให้โอ๊ตร้องเพลง cover สักเพลงหนึ่ง เป็นเพลงดิบๆ ไม่เอามาปรับแต่งหรือ mix เลยนะครับ
A long, long time ago, there was a volcano living all alone in the middle of the sea. He sat high above his bay, watching all the couples play and wishing that he had someone too. And from his lava came this song of hope that he sang out loud every day for years and years. I have a dream I hope will come true, that you're here with me and I'm here with you. I wish that the earth in the sky up above will send me someone to love.
เป็นไงบ้างครับ คุณภาพเสียงของ Saramonic SR-MV 7000 นะครับ เรามาสรุปข้อดี แล้วก็ข้อที่ควรปรับปรุงของไมค์ตัวนี้ สิ่งที่ผมชอบมากอย่างแรกคือคุณภาพเสียงทำได้ดีมากนะครับ ดีมากๆ รายละเอียดเสียงชัดเจนมาก 2นะครับคือมันสามารถเปลี่ยน pattern การรับเสียงได้นะครับทำให้เราสามารถใช้งานไมค์ได้หลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะการอัดเสียงหลายๆคนพร้อมๆกัน 3 คือมันใช้อัดเสียงร้องแล้วก็เสียงเล่นดนตรีได้ดีด้วยนะครับ 4 คือเราจะต่อผ่าน XLR หรือ USB เข้าคอมโดยตรงทำได้หมดนะครับ มันรองรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบใช้งานได้กว้างมาก 5 นะครับคือไมค์เนี่ยมันมีความไวสูงมาก แล้วก็สามารถ boost เสียงขึ้นมาได้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันมี low cut มาตัดเสียงรบกวนออกไปได้ด้วยนะครับ 6 ก็คืออุปกรณ์มาครบไม่ต้องหาเพิ่มเลย ถามว่าส่วนที่ขาดไปแล้วอยากได้คืออะไรนะครับ ตอนนี้ที่อยากได้มากๆก็คือ shock mount นะครับ เพราะการวางบนฐานเนี่ยแม้ว่ามันจะมั่นคงดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปโดนโต๊ะมีอะไรมาสะกิดเข้านิดหน่อยเนี่ยเสียงมันเข้าทุกเม็ดเลยนะครับ ก็หวังว่าในอนาคต Saramonic อาจจะทำ option มาให้เลือกซื้อนะครับ เป็น shock mount ดีๆหน่อยจะเป็นการดีมากเลย ถ้าให้สรุปไมค์ Saramonic SR-MV 7000 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นไมค์สารพัดประโยชน์ที่ให้เสียงดีมากในราคาที่เราจับต้องได้นะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ในการ record เสียงสำหรับงานคอนเทนต์ หรือใช้ทำไลฟ์แบบคนเดียวหลายคนจะ cast เกม หรือว่าใครที่แบบอยากเล่นดนตรีนะฮะทำ live show อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าตัวนี้คุณภาพเสียงดีสอบผ่านเลยนะครับ แล้วก็สำคัญมากๆเนี่ยก็คือราคาเนี่ยมันจับต้องได้ เมื่อเทียบกับไมค์ ในคุณลักษณะเดียวกันราคามันจะสูงมากนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับไปลองเล่นไมค์ตัวนี้ได้นะครับ ที่ DigitalSTM นะครับหรือตัวแทนจำหน่ายก็ลองติดต่อที่ DigitalSTM ที่อยู่กับเบอร์โทรทางด้านล่างได้เลยครับ